สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ้านสวนบ้านไร่สิพามาเก็บปัวลูกกาเด้อค่ะ ภาษาฟินแลนด์เอิ้นปัวลูกกาค่ะ นี่ค่ะอุปกรณ์ของเฮาก็มีคู่ถังกับนี่จ้าที่แนวตักจ้าสีแดงๆนี่เด้อมาพี่น้องตามมาตามมาบ้านสวนบ้านไร่พามาตักปัวลูกกาค่ะ มา สร้างรายได้จาก ปัวลูกกาค่ะมื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งกันว่าเฮาสิได้จักถังเนาะจ้านะตามมาตามมาจ้าพี่น้อง พี่น้องจ้าเฮามาฮอดแล้วจ้าย่างมา เข้าป่าเมื่อตรงเมื่อกี้นี่จ้าโอ้ย เมื่อยเลยจ้า เบิ่งก่อนมันสิดกบ่จ้ามาฮอดตรงนี้แล้วเบิ่งป่าเนาะ ป่าสิเป็นป่าต้นไม้น้อยๆจ้า นี่จ้าลวกปุ๊บปัวลูกกา พี่น้องนี่ ลูก ปัวลูกกาจ้า ภาษาฟินแลนด์เอิ้นปัวลูกกาหมากต้นแล่นบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง เอิ้นหมากต้นแล่นก็ได้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะหมากต้นแล่น หมากต้นแล่นฝรั่งเนาะพี่น้อง ต้นแล่นฝรั่ง มาแล้วก็ซีมมึงก่อน ซีมมึงจะพ่วงก่อนเนาะพี่น้องก่อนสิตักเนาะ ใส่ปากกลับเลย อืม แซ่บพี่น้อง มันจะมิ้นหลายเด้อเนี่ย ชาวฟินแลนด์มักเอาไปเฮ็ดขนมจ้ะ เฮ็ดขนมเฮ็ดน้ำแม่หู ปัวลูกกา หรือภาษาภาษาอังกฤษเรียกคาวเบอรี่ค่ะ อันนี้ข้าวเบอรี่ ภาษาอีสานบ้านเฮาเรียก งัวเบอรี่ก็ว่าได้จ้ะ <laughs> อันนี้ตลกเด้อจ้าคำๆจ้ะงัวเบอรี่ คาวเบอรี่ค่ะภาษาอังกฤษแต่ภาษาฟินแลนด์เรียกปัวลูกกาค่ะ นี่ใส่ปากก่อนเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก่อนเฮาสิเก็บกัน อืม แซ่บพี่น้อง อืม ยังบ่ดกปานใดจ้ะ อืม เดี๋ยวสิพาไปป่าหนาอยู่ ป่าหนาอาจสิดกกว่านี้จ้ะพี่น้อง ให้ชมก่อนนะจ้ะเนาะ อืม ป่าหนาอาจสิดกกว่านี้อยู่จ้ะ พี่น้องจ้าเบิ่งเบิ่งจ้ะ โอ้น่ะทางพุ่น บ้านสวนบ้านไร่ก็สิค่อยตักไปจ้ะ ค่อยตักไปเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า เราจะมาเบิ่ง เราจะมาเริ่มตักกันเลยวิธีการตัก จั่งซี้จ้ะ นี่พี่น้อง ส่วนขึ้นมาเราก็สิตักจั่งซี้จ้ะ ส่วนขึ้นมาจั่งซี้จ้ะพี่น้องนี่ เบิ่งกันคักๆเนาะพี่น้องเนาะ มันสิเข้าไปอยู่ในนั่นจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้องจ้า เบิ่งเด้อจ้าสิส่วนให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นพี่น้องเห็นบ่นี่เราสิตักมาจั่งซี้ สิส่วนจั่งซี้จ้ะพี่น้อง นี่ ระวังมันสิเหี่ยแหน่เด้อจ้ะ มันก็เหี่ยแหน่ดอกจ้ะ ต้องส่วนไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ สาวไทยแล้วละยังคอยท่า พี่น้องสิลำให้ฟังเด้อจ้ะ รอคอยอ้ายกลับมาผู้ไปข้าประเทศต่าง เก็บข้าวเบอรี่ไปพร้อมเก็บ เอ้ร้องเพลงไปนำเด้อจ้ะสิร้องเพลงให้ฟัง ให้แรงงานรับจ้าง อยู่ทางปุ่นแม่นต่างแดนละ แม่นลำบากยากแค้นให้อ้ายคอยน้ออุตสา อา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  น้องยังคอยไทยมา จากต่างแดน นอกแฟนน้อง ไปขุดทองคอยได้กลับขึ้นมาเป็นเสียใหญ่ ให้สมความตั้งใจ ให้อย่าพอละมันอย่าพอ นั่งรออาย บ่นายนี้ สัญญามี โอ้ยหนอโอ้ยหนอ ละนาย พี่น้องมาเก็บ ปัวลูกกาน้ำบ้านสวนบ้านไร่เด้อจ้า บ้านสวนบ้านไร่ในฟินแลนด์เก็บปัวลูกกาจ้า หารายได้พิเศษเนาะมื้อนี้วันเสาร์บ่ได้เฮ็ดงานเสาร์อาทิตย์บ้านสวนบ้านไร่บ่ได้เฮ็ดงานจ้าพัก เฮ็ดงานห้ามื้อหยุดสองมื้อจ้าประเทศฟินแลนด์ มื้อนี้มาหารายได้พิเศษ พี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ้านสวนบ้านไร่ในฟินแลนด์เด้อจ้าเด้อสิได้เฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้พามาตักปัวลุคกาจ้า พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนี่จ้า ปัวลุคกามักตะแลนฟินแลนด์จ้า <laughs> มักตะแลนฟินแลนด์กินให้พี่น้องเบิ่งกัน ลูกแดงๆงามๆพี่น้อง ข้าวเบอร์รี่ ภาษาอังกฤษเพิ่นเอิ้นว่าข้าวเบอร์รี่พะนะพี่น้อง ข้าวเบอร์รี่ กินสดๆจากต้นเลยพี่น้อง ข้าวเบอร์รี่ ข้าวเบอร์รี่ กินแล้วพี่น้อง ตักต่อให้ พี่น้องเบิ่งอันนี้ดกดกตรงนี้พี่น้องมึงเนี่ย ดกคักดกแน่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง พุ่นน่ะบุ้ย ปุ่มเลยพี่น้องพุ่นน่ะ ให้เบิ่งให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ นู่นก็มีเนาะจ้ะ ดกดกพี่น้อง ตักตักจ้ะพี่น้องจ้ะ ดกคักดกแน่ตรงนี้ ตักสาจักหน่อยได้จ้ะเพราะว่าถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งเนาะ พี่น้องเบิ่ง ค่อยๆตักให้พี่น้องเบิ่งตามไปนำงามๆสวยๆค่ะ โอ้ย นี่จ้าพี่น้องหลังจากผ่านไปสองชั่วโมงเนาะค่ะ พี่น้องบ้านสวนมันเลย ได้ปัวลูกกาสามถังจ้า สามคุ สามคุสามสิบลิตรพี่น้อง นี่จ้า เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้ง แดงๆจ้ะนี่ สามถังเนาะพี่น้องเนาะมือนี้สามถังจ้ะพอแล้ว เดี๋ยวมือรุ่นเขามาเอาไหม นี่จ้ะพี่น้องเดี๋ยวไปใส่รถจ้ะ โอ้ยเมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ยเอาซ้ำแห้งจากของเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้บ้านสวนมันไร เมื่อยคักจ้ะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่เบิ่งคลิป พ้อกันใหม่คลิปหน้ากดไลค์กดแชร์กด ติดตามกด subscribe ให้บ้านสวนบ้านไร่ในเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ้านสวนบ้านไร่ได้เฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ โอ้ยมื้อนี้เมื่อไรพี่น้องสิไปกินข้าว หิวข้าวกับพ้องกัน แดดก็ส่องหน้าแล้ว นี่จ้ะ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะ เอาไปใส่รถก่อนเนาะค่ะเนาะ ใส่รถก่อนค่ะ